รายงานผลการประเมินการปฏิบัติงาน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสกัด แปดสิบ นางบัวสวรรค์ งามงอน ส่วนที่ หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ภาระงาน ปฏิบัติงานอย่างเต็มเวลาและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ปฏิบัติการสอนในสถานศึกษา ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอง งานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน แผนปฏิบัติการประจำปี โครงการต่างๆ ร้อยละแปดสิบ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมีความพึงพอใจในประสิทธิภาพการใช้หลักสูตรของสถานศึกษา ผลลัพธ์ คาดหวังในระดับที่ สี่ ปฏิบัติได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพมาตรฐานการศึกษา แผนยกระดับ โครงการกิจกรรม สอดคล้องนโยบายทุกระดับ และครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา หนึ่งจุดสอง จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ร้อยละแปดสิบ ผลการประเมินกิจกรรมพัฒนาหลักสูตรมีประสิทธิภาพ ใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้ตามสถานการณ์ ผลลัพธ์ คาดหวังในระดับที่ สี่ ปฏิบัติได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน มีการปรับบูรณาการหลักสูตรท้องถิ่นให้เหมาะสมกับผู้เรียน หนึ่งจุดสาม พัฒนากระบวนการการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ร้อยละแปดสิบ ของนักเรียนมีความสามารถในการอ่าน เขียน สื่อสาร และการคิดคำนวณ สามารถอ่านอย่างมีวิจารณญาณ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและแก้ไขปัญหา มีพื้นฐานมีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปใช้ในการสอนได้ตามสภาพจริง ผู้บริหารมีการนิเทศติดตามการดำเนินกิจกรรม ผู้บริหารและครูทุกคนใช้กิจกรรม พี แอล ซี ในการสะท้อนผลการนิเทศและปรับปรุงการเรียนการสอน ครูทุกคนมีความสามารถในการจัดทำสื่อและนวัตกรรมที่สอดคล้องกับการจัดการเรียนรู้ ผลลัพธ์ คาดหวังในระดับที่ สี่ ปฏิบัติได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ร้อยละแปดสิบ โครงการพัฒนาบุคลากรบรรลุตามเป้าหมาย การบริหารจัดการสอนบรรลุตามเป้าหมาย ครูทุกคนมีรายงานการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยี ผู้บริหารและครูทุกคนขยายผลการใช้สื่อและนวัตกรรม ผลลัพธ์คาดหวังในระดับที่สี่ ปฏิบัติได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง หนึ่งจุดห้า การนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา บุคลากรทุกคนได้รับการนิเทศการสอนและปฏิบัติงานภาคเรียนละสามครั้ง ผลการปฏิบัติงานระดับดีขึ้นไป ครูทุกคนร่วมกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี สามชั่วโมงต่อสัปดาห์ ทุกฝ่ายนำผลการประเมินคุณภาพทั้งภายในและภายนอก ไปใช้ในการวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ผลลัพธ์คาดหวังในระดับที่สี่ ปฏิบัติได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง โรงเรียนมีคู่มือ แผน ปฏิทินการนิเทศ หนึ่งจุดหก การศึกษาวิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ร้อยละร้อย ครูทำวิจัยในชั้นเรียนภาคเรียนละหนึ่งเล่ม มีชั่วโมงชุมนุมแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี สามชั่วโมงต่อสัปดาห์ ครูเผยแพร่งานวิจัยในชั้นเรียนและส่งต่อการวิจัย ผลลัพธ์ คาดหวังในระดับที่สี่ ปฏิบัติได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ประกอบด้วย มีหลักการทำงานตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ ดำเนินงานโดยมีส่วนร่วมของทุกภาคทุกส่วน ผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติราชการบรรลุตามเป้าหมายทุกโครงการ ร้อยละแปดสิบ ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีความพึงพอใจในการบริหารจัดการสถานศึกษา ผลลัพธ์ คาดหวังในระดับที่สี่ ปฏิบัติได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ประกอบด้วย มีการริเริ่มพัฒนาบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีข้อมูลสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับกิจการผู้เรียน ผลลัพธ์ คาดหวังในระดับที่สี่ ปฏิบัติได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมคุณธรรมจริยธรรม โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการพัฒนาสุขภาพจิตสุขภาพกายที่ดีด้วยแอโรบิก โครงการธนาคารความดี สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ร้อยละแปดสิบ ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ร้อยละหนึ่งร้อย ผู้เรียนมีความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย ร้อยละแปดสิบ ผู้เรียนสามารถยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนพื้นฐานของความแตกต่าง ผลลัพธ์ คาดหวังในระดับที่สี่ ปฏิบัติได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร ประกอบด้วยตัวชี้วัด แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปีที่มีเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจที่ชัดเจน และสอดคล้องกับนโยบายต้นสังกัด มีเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ของสถานศึกษา และผู้เรียนครอบคลุมภารกิจของสถานศึกษาทุกด้าน ผลลัพธ์ คาดหวังในระดับที่สี่ ปฏิบัติได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษาประกอบด้วย การริเริ่ม พัฒนา สร้าง หรือนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา และผู้เรียนส่งเสริมสนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนำนวัตกรรมในสถานศึกษาให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน ผลลัพธ์ คาดหวังในระดับที่สี่ ปฏิบัติได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง ผู้บริหารสถานศึกษา มีนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก สกัดโมเดลสร้างคนดีสู่ชุมชน ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีนวัตกรรมที่ใช้ในการพัฒนางานและการจัดการเรียนรู้ ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ประกอบด้วย ร้อยละแปดสิบ ของผู้ปกครอง เข้าร่วมประชุมผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน มีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน จัดกิจกรรมและโครงการต่างๆ มีความพึงพอใจในการดำเนินงานตามโครงการ ร้อยละหนึ่งร้อย ครูมีเครือข่ายเพื่อพัฒนางานวิชาชีพ เข้าร่วมกิจกรรม พี แอล ซี สัปดาห์ละ สาม ชั่วโมง ผลลัพธ์ คาดหวังในระดับที่สี่ ปฏิบัติได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง โรงเรียนมีเครือข่ายในการพัฒนานักเรียน มีวิทยากรภายนอกในการเสริมสร้างทักษะชีวิต สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ประกอบด้วย มีการริเริ่มพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ประเพณีอันดีงามในชุมชน ผลลัพธ์ คาดหวังในระดับที่ สี่ ปฏิบัติได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง โรงเรียนได้รับการพัฒนาตามบริบท น่าเรียน น่าอยู่ รื่นรมย์ ปลอดภัย มีความเข้มแข็งทางด้านวิชาการ มีข้อมูลสารสนเทศที่เป็นปัจจุบัน พร้อมให้บริการ มีนักเรียนแกนนำที่เข้าร่วมจิตอาสาในชุมชน ด้านที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพประกอบด้วย ร้อยละร้อย ครูมีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษในการสื่อสาร จัดทำแผนพัฒนาตนเอง และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา ผลลัพธ์ คาดหวังในระดับที่ สี่ ปฏิบัติได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง ห้าจุดสอง การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษานำนวัตกรรมการบริหารการนิเทศการสอน เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอนของครูให้มีคุณภาพมากขึ้น ผลลัพธ์ คาดหวังในระดับที่ สี่ ปฏิบัติได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง ส่วนที่ สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องที่ หนึ่ง โครงการการเรียนการสอน โดยใช้รูปแบบ Active Learning หนึ่ง สภาพปัญหา โรงเรียนสกัด แปดสิบ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน ห้าสิบสอง คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เจ็ด คน สภาพปัญหาที่พบ ครูไม่ครบชั้น เป็นดังนี้ ผู้เรียนยังขาดสมรรถนะการคิด วิเคราะห์อย่างเป็นระบบ เนื่องจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของครู ไม่สามารถตอบโจทย์นักเรียนได้ เนื้อหาที่จัดเตรียมในแต่ละวันมีมาก และสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ที่แพร่ระบาดเป็นเวลายาวนาน และผู้ปกครองไม่มีเวลาในการเอาใจใส่ดูแลนักเรียน ส่งผลให้ผู้บริหารและครูต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเรียนการสอน ตามบริบทความจำเป็นของนักเรียนแต่ละคน สอง วิธีการดำเนินงาน เริ่มประชุมวางแผนเตรียมการ กำหนดแนวทางในการพัฒนา โดยใช้การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning และเริ่มดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning มีการกำกับติดตามและประเมินผลการดำเนินงาน สรุปและรายงานผล สาม ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวังในเชิงปริมาณ ครูผู้สอนทุกคนสามารถใช้การสอนแบบ Active Learning พัฒนาการจัดการเรียนการสอน ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณภาพการเรียนที่ดีขึ้น โรงเรียนมีกระบวนการนิเทศติดตามอย่างต่อเนื่อง ร้อยละ แปดสิบ ของผู้เรียนมีการเรียนทุกรายวิชาระดับดีขึ้นไป เชิงคุณภาพ ครูผู้สอนทุกคนสามารถใช้การสอนแบบ Active Learning มีการนิเทศติดตาม และพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้ผู้เรียนทุกคนได้อย่างดีเยี่ยม ประเด็นท้าทายเรื่องที่สอง เรื่องโครงการรูปแบบการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า หนึ่ง สภาพปัญหา จากสถานการณ์ในปัจจุบันที่เกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งได้ส่งผลกระทบต่อการจัดการเรียนการสอน นักเรียนไม่สามารถมาเรียนได้ตามปกติ เพื่อเตรียมตัวให้พร้อมในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบไหนที่จะเปลี่ยนแปลงไป โรงเรียนจึงได้ให้ความสำคัญกับการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนทางไกล ประกอบไปด้วยรูปแบบออนไลน์ On Hand และ On Demand ในทุกระดับชั้น สอง วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล ประชุมวางแผนเตรียมการ จัดอบรมครู คณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อดำเนินการจัดกิจกรรม ครู จัดทำคลิปสื่อวิดีโอการจัดการเรียนการสอน แจกใบงาน และให้นักเรียนเข้าเรียนผ่านลิงก์ห้องเรียนตามระดับชั้น ผู้บริหารตรวจสอบการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ มีการใช้สื่อนวัตกรรมคลิปวิดีโอ มาวิเคราะห์ปัญหาเพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไข มีการติดตามและประเมินผลอย่างต่อเนื่อง ผลลัพธ์เชิงปริมาณ ครูร้อยละร้อย มีนวัตกรรมที่นำมาแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนการสอนได้ ร้อยละแปดสิบของผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น เชิงคุณภาพ โรงเรียนมีสื่อนวัตกรรมที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน และครูมีความรู้ความสามารถในการสร้างสื่อนวัตกรรมที่หลากหลาย ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับความรู้และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น จากการนำเสนอรายงานผลการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าขอขอบคุณคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง คณะครู ชุมชน และนักเรียนทุกคนที่ให้ความร่วมมือ และขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่จะได้ให้คำแนะนำเพื่อพัฒนาต่อไปค่ะ